นี่เป็นหน้าแรกของเว็บ Tumblr นะครับ และนี่ก็คือ Add-on Stylist ของ Google Chrome ครับ ที่ไว้ปรับธีมใน Tumblr ได้ครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถค้นหาแท็กต่างๆได้นะครับ โดยการพิมพ์ลงไปครับ และหลังชื่อผู้โพสต์เนี่ยไว้กดติดตามผู้โพสต์นั้นครับ หัวใจนี้ไว้ถูกใจครับ จำนี้เป็นจำนวนผู้โพสต์ครับ จากนั้นเราก็กด repost ครับ เป็นการส่งโพสต์ไปหน้าโพสต์ของเรา จากนั้นเนี่ยเรากดไปหน้าแรกครับ จะเห็นว่าที่เรา repost เมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ กดที่โพสต์ครับ เพื่อจะดูที่เราโพสต์ครับ และกดส่วนนี้ครับ เอาไว้ดูเวลาคนอื่นเห็นของเราครับ จากนั้นเราไปที่หน้าแรกครับ เรามาดูในส่วนของการอัพรูปครับ ข้อดีของ Tumblr เนี่ยนะครับ จะอัพภาพเคลื่อนไหวได้ครับ และแต่ละภาพจะรองรับได้ถึง 10 เมกเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็นส่วนของการโพสต์คำพูดนะครับ คำโพสต์คำพูดเนี่ยสามารถอ้างอิงผู้พูดได้นะครับ และส่วนต่อมาเป็นส่วนการทำลิงก์ครับ ทำลิงก์เหมือนทั่วๆไปครับ และส่วนต่อมาเนี่ยเป็นส่วนการทำบทสนทนาครับ จะมาเป็นอย่างนี้เลยครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนของการโพสต์เสียงนะครับ เราสามารถค้นหาเสียงได้นะครับ และลองฟังก่อนได้ แล้วเรากดโพสต์ไปครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการโพสต์วิดีโอครับ เราสามารถหาลิงก์จาก YouTube ก็ได้นะครับ หรืออัพเองก็ได้ขนาดไม่เกิน 100 เมกนะครับ ลองดูได้ปกตินะครับ ส่วนไฟล์บล็อกเนี่ย เอาไว้ค้นหา คนมีชื่อเสียงต่างๆที่เล่นครับ ขอบคุณมากครับ
You shout it out, but I can't hear a word you say.